สวัสดีครับผมชื่อเจิดนะครับหรือว่าเจิดเกมซิ่งนะครับชอบเล่นสร้างห้องครับเพราะว่ามันจบไวดีแล้วก็สนุกด้วยครับเจอเพื่อนๆแล้วก็เปิดไมค์ได้ด้วยคุยกับเพื่อนได้ส่วนสิ่งที่ไม่ชอบนั่นก็คือแรงใหญ่นะครับ คือมันนานครับนานอยู่ครับแล้วก็เวลาผมตายอะไรเงี้ยมันบางทีเพื่อนไม่ชุบแล้วรอนานครับก็เป็นเกมที่เล่นง่ายครับแล้วก็หลายๆคนเข้าถึงง่ายทุกเพศทุกวัยครับตัวการ์ตูนน่ารักเกมไม่แบบออกแนวการ์ตูนน่ารักน่ารักครับชอบ บูบล่าครับมันหล่อเหมือนผม ชอบ skin Desert ปืนปลาย่างครับลายปลาย่างน่ารักดีครับแล้วก็ stat ก็บวกโอเคด้วยดีด้วยครับก็อยากจะมาเผยแพร่สิ่งดีๆครับพฤติกรรมดีๆได้เลียนแบบในสิ่งที่ดีครับอะไรไม่ดีก็จะไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยครับให้ทำแต่สิ่งดีๆไม่พูดคำหยาบอะไรอย่างเงี้ยครับ เกมข้อดี ก็ฝากมาโหวตให้ผมด้วยนะครับไอเจิดเกมซิ่งนะครับหรือว่าหัวเรือเทอร์โบนะครับเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็จะไปตัดผมทรงตุ๊กแกแล้วนะครับตามที่คนดูขอไว้